สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับของเล่นตำนานอีกชิ้นนะครับผม ซึ่งก็คือ Metal Puzzle นั่นเองนะครับผม หรือก็คือของเล่นโลหะปริศนานะครับ ผมน่ะได้ซื้อมานะครับผมมันจะมีทั้งหมดสามเซตนะครับ แบ่งเป็นง่ายกลางยากนะครับผม ซึ่งด้านหลังเนี่ยมันจะบอกว่าเป็น Challenge Metal Puzzle นะครับ และเป็นเฉลยนะ ซึ่งผมจะไม่ดูนะฮะ อ่า ก็จะมีทั้งหมดสามเลเวลนะ เลเวลละแปดอันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมสามารถไขปริศนาได้หรือเปล่านะครับผม ยกตัวอย่างอันเดียวก็พอเนาะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ ถ้าเล่นทั้งหมดน่าจะประมาณแบบหลายวันหลายคืนเลย เพราะบางปริศนาผมก็แก้ไม่ได้นะครับผม โอเค เรามาเล่นเวอร์ชันนี้ดีกว่านะครับผม อ่า ถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บมันจะเห็นเฉลยเนาะ งั้นเราจะมองแบบเปิดแบบเร็วๆนะครับ ไม่ให้ดูเฉลยนะครับผม ปึ๊บ เราออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ออกมาสักอันหนึ่งนะครับผม นี่ปริศนานี้นะครับ เราต้องพยายามแกะออกมาให้ได้นะครับผม ปริศนา Metal Puzzle ไม่มีอะไรมากครับ คือของสองชิ้นส่วนใหญ่จะเป็นของที่รูปร่างเหมือนกันนะครับ หน้าที่ของเราคือพยายามเอาตัวเนี้ยครับแยกออกจากกันให้ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นการบิดนะ เนี่ยครับ บิด บิด แล้วก็หาจุดที่มันเรียกว่าเป็นจุด weak ของ ของวัสดุนี้นะครับผม คือมันเป็นจุดที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดอ่อนป่ะ หรือว่า หรือว่าใช้คำว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับผมว่า เอ่อ มัน มันไปไม่ได้นะ ติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ย แต่มันจะมีจุดที่แบบ ถ้าเราบิดดีๆ แล้วมันจะเป็นช่องโหว่นะครับ เหมือนการออกแบบของเขาอะ ออกแบบได้เจ๋งมากๆนะครับผม สำหรับคนที่เป็นคิด Metal Puzzle นี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการ เอ่อ บิด บิดเพื่อเอาออกสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ติดไหม ติดนะครับ ถ้าอย่างนี้ล่ะ เฮ้ย อย่างนี้เหมือนจะไปได้ เฮ้ย อย่างนี้ป่ะ ใช่ไหม เหมือนเดิม อ่ะ ไม่ได้ แต่ตะกี้เหมือน เหมือนมีหวัง เหมือนมีหวังครับ คือโดย โดยหลักมันจะเป็นแบบรูปแบบแบบซ่อนกล ซ้อน ซ้อนมุม ซ้อนเหลี่ยมอะไรเงี้ยครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม ฮึบ ถูกไหม นี่ออกมาได้แล้ว สุดยอดนะครับ นี่ ตะกี้ผมบิดซ้อนมุมซ้อนเหลี่ยมยังไงไม่รู้หลุดออกมาได้แล้วครับผม แต่ challenge ของแท้จริงครับผม ไม่ใช่เอาออกมาอย่างเดียวนะ แต่ว่าต้องกลับใส่เข้าไปเหมือนเดิมได้ด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้จะกลับเข้าไปยังไง ตะกี้มันเข้ามาทางนี้ปะ แล้วก็ยังไงไม่รู้เนี่ย ใส่ยังไงวะ ฮึบ อย่างนี้ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ออกมาแล้ว ช่างมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ปริศนาตัวของ Puzzle Challenge นะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับผมก็จะมีเฉลยบอกแหละว่าเราจะต้องไขปริศนายังไงนะในการโซออก แต่ว่าความเจ๋งของเกมนี้คือเราต้องใส่กลับไปด้วยถึงจะเจ๋งครับผม ซึ่งเนี่ยแหละครับ ฝีมือจริงของคนตัวจริงก็คือเรียนผูกต้องเรียนแก้นั่นเองนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Challenge Puzzle นะครับผม ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเกมระลึกความหลังวัยเด็กที่ผมเคยแบบซื้อเด็กๆมาเล่นแล้วก็แก้ปริศนานะครับผม เรียกว่าสนุกมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบลองหาซื้อกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ ปิดท้ายนะครับผม นี่นะครับ จับอันที่ถูกต้องนะครับ มันจะมีอันที่ถูกต้องอันหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็ทำให้มันเข้าล็อกเข้าเหลี่ยมครับเนี่ย ออกได้แล้วครับ แล้วอันที่มันเข้าล็อกเข้าเหลี่ยมก็ต้องทำเหมือนกันนะ คือพยายามให้มันถูกถูกตำแหน่ง นะครับ แล้วมันก็จะ เข้าล็อกเข้าเหลี่ยมกลับไปได้ที่เดิมเลยนะครับ คือ เรียกว่ามันมันเป็น puzzle แบบ ถ้ามีจุดที่ที่เหมาะสมอะ มันออกแบบมาเขาออกแบบมาดีเกินไปอะคือ ถ้ามันเป็นจุดที่เหมาะสมปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาแบบเมื่อกี้เลย อย่างเงี้ย อ่ะเมื่อกี้ผมผมเสียบให้มันเข้าล็อกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวบิดนิดนึง นะครับ เอาไหมเข้าไหมนี่เนี่ยฮะ แค่นี้ครับ สุดยอดเข้าล็อกเข้าเหลี่ยมนะครับผม